สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้บีจะมาทำปลาดุกทรงเครื่องนะคะปลาดุกปลาดุกต้มปลาร้านะคะ บีก็ไม่รู้นะว่าชื่อแบบนี้หรือเปล่านะคะ บีจะมาต้มปลาร้าก่อนค่ะ บีจะมาต้มปลาร้าแล้วก็เอาน้ำปลาร้าไปทำนะคะอันนี้บีต้มน้ำปลาร้าด้วยนะบีเอามามากรองค่ะ เพื่อไม่ให้มีก้างนะคะ บีกรองก้างออกนะคะอันนี้บีจะกรองสองรอบนะเผื่อมีก้างเล็กๆค่ะบีจะมากรองสองรอบนะคะพอบีกรองแบบนี้เสร็จแล้วนะคะบีจะมาตั้งไฟค่ะ เอามาตั้งไฟแล้วก็บีจะใส่กะทิไปนิดหน่อยนะคะใส่หัวกะทิไปแล้วบีก็มาใส่ด้วยเนี่ยค่ะข่าตะไคร้แล้วก็จะหอมทุกอย่างที่บีเตรียมไว้นะคะ หอมแดงแล้วก็มีพริกหยวด มีทุกอย่างนะคะ อันนี้เป็นเนื้อปลาดุกนะคะ เมนูนี้บีชอบมากนะคะ เป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งที่อร่อยมากบีชอบมากนะคะ หน่อไม้นี่บีซื้อมาบีเอามาต้มแล้วนะคะเอามาต้มน้ำอีกรอบนึงเพื่อไม่ให้เปรี้ยวค่ะ บีก็ใส่มะเขือลงไปด้วยเดี๋ยวรอไปสักพักก่อนนะคะบีจะใส่น้ำตาลน้ำตาลปี๊บลงไป แล้วก็ตามด้วยเกลือ อันนี้น้ำมะขามเปียกนะคะ บีใส่ลงไปเลย เดี๋ยวรอไปสักพักนะคะ นี่ใบมะกรูดนะคะ อันนี้ได้ที่แล้วค่ะ น่าจะสุกแล้ว บีปิดแก๊สแล้วก็บีมาใส่หัวกะทิลงไปค่ะ บีจะใส่พริก ขี้หนูด้วยนะคะ ได้แล้วค่ะทานได้เลยค่ะ อันนี้บีจะตักไปให้ไปฝากป้าเขาค่ะ ป้าเพื่อนบ้านนะคะ มีอะไรเขาก็แบ่งให้เรากินเนาะเราก็แบ่งให้เขากินบ้าน ป้าเขากินไม่เยอะนะคะเพราะว่าเขา มีแค่สองคนค่ะ อันนี้นะคะ นี่นะคะบีจะมากินปลาดุกต้มปลาร้าทรงเครื่องนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้บีจะมากิน ปลาดุกต้มปลาร้าทรงเครื่องนะคะ แล้วก็บีจะกินกับข้าวสวยนะคะเพื่อนๆมาทานข้าวกันค่ะ มาค่ะมาทานข้าวค่ะ นี่นะคะปลาดุกนะคะ เมนูนี้บีชอบมากเลยนะคะ อร่อยมากค่ะ ทานข้าวเช้านะคะ มาทานข้าวค่ะเพื่อนๆ อย่าง ก็ต้องยัง กินข้าว ไม่กินข้าวหรอ ว่าง ว่าง ก็มันจะเดี๋ยวให้หมอลอง
มันจะกดจอลง
มันเดี๋ยวให้หมอลอง นะ ไม่กินข้าวหรอ แล้วก็ไปอยู่เรา
嗯，
แล้วก็ไปอยู่เรา
稍微去张。
ก็จะตะวันนู้นน้อง เรา เดี๋ยวพี่ขอตัวไปก่อนนะคะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้านะคะ